อะไรที่ทำให้ครูหงอยู่กับอาชีพนี้มาเป็นสิบกว่าปีล่ะครับ
ค่ะ อันแรกเลยนะคะ หงก็เป็นคนหนึ่งที่หลาย ๆ คนรู้เนอะเปลี่ยนมาหลายอาชีพเนอะทำมาแบบเยอะมาก ๆ นะคะ แล้วก็เคยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยที่ตามหาตัวเองไม่เจอวันนี้หงถ่ายประมาณ สามสิบ คลิปใช่ปะคะ พรุ่งนี้เนี่ยสอนนักวิเคราะห์ต่อมะรืนก็สอนนักวิเคราะห์ต่อ วันจันทร์ก็ยังต้องมาวิเคราะห์ลายนิ้วมือแบบ วี วี ไอ พี แทบจะทำงานตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งเลยที่หงแบบ มีความฝันและมีเป้าหมายเนอะหงอยากจะบอกกับคนไทยว่าคนไทยทุกคนน่ะมีศักยภาพ แล้วก็ศักยภาพมากมายมหาศาลด้วย อันนี้นี่ครูหงยืนยันได้นะ เพราะว่าครูหงเคยไปสแกนที่ฮ่องกง เคยไปทำสัมมนาที่กัมพูชาเกิดขึ้นก็คือว่าหงเห็นเลยว่าคนไทยเราอ่ะเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ เพราะว่าค่า ดี เอฟ อาร์ ซี ที่ครูหงเห็นมาตรฐานที่แต่ละคนควรจะมีอะค่ะ แต่คนไทยหลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเขาจะทำอะไร ยังไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเหมาะกับเขาหรือเปล่า หรือบางคนเนี่ยก็มีนิสัยที่แบบค่อนข้างที่จะย้อนแย้งก็คือว่าอยากได้สิ่งนี้แต่ทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหงก็เลยอยากจะเป็นคนมาบอกว่าพวกคุณทุกคนนะคะเป็นคนที่มีศักยภาพเยอะมาก มากมายมหาศาลเลยนะคะ แค่บางครั้งเนี่ยคุณอยู่ผิดที่ บางครั้งเนี่ยคุณอยู่ผิดเวลา แล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ใช่ในตัวคุณ ไม่เคยได้ใช้ชีวิต ไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่เคยมีอิสระ แล้วก็ไม่เคยมีความสงบสุขในใจค่ะ วันนี้ค่ะหงเป็นคนคนหนึ่งเลยที่จะมาบอกว่าคุณเป็นได้ แล้วคุณทำมันได้ แล้วคุณจะเป็นใครก็ได้ในแบบที่คุณเป็น ฝากไว้นะคะ KruHong Brainergy ค่ะ number one fingerprint coach ค่ะ